เคยมีเรื่องเล่านะครับ ว่ามีคนกำลังจะกลับบ้าน แล้วอยู่ๆก็มีรถมาจอด แต่ไม่ได้ไปส่งบ้านนะครับ
ทำไมที่นี่นักเขียนเขาถึงมาชอบเก็บตัวกันเยอะอะป้า
ที่นี่นะ ตอนกลางคืน มักจะมีผีมากระซิบบอกนักเขียน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะคะ เดี๋ยววนกลับไปที่โรงแรมหน่อยค่ะ คือวิญญาณในห้องนั้น เขาวนกลับมาอยู่ในเหตุการณ์นั้น แสดงว่าต้องมีใครมาสะกดวิญญาณพวกเขาไว้
มึงจะทำยังไงก็ได้คิดเอาเอง ให้มันไปพ้นทางกูอะ
คุณไม่น่าสั่งข้าเถอะ